โยโยโยบ่าย2โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝาก VIP KLN ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาเที่ยงคืนครึ่งฟุตบอลอาระเบียนกัลฟ์คัพที่คูเวตนะครับสนามกลางครับนัดที่2ในกลุ่ม B นะครับบาเรนจะเจอกับอิรักบาเรนนัดแรกเนี่ยโอพลิกชนะซาอุดิอาระเบียมา 3-2 นะครับดากันทาลายิตกุนซือชาวโครแอตมีผู้เล่นแกนหลักอย่างอามินเบนัดดี้คุมเกมรับตรงกลางก็เมดี้อัลไมดานนะครับแนวรุกอารีมาดานโมฮัมเหม็ดมาฮูนครับข้างหน้าก็อับดุลจาบาฮาซันกับคามาฮาลอัสวาดเจอกับอิรักนัดแรกก็ประเดิมด้วยการเบียดชนะเยเมนมา 1-0 นะครับเคซุสคาซาร์กุนซือชาวสเปนครับก็มีผู้เล่นอย่างอาลียาซิม อิบราฮิมบาเยสคุมตรงกลางนะครับข้างหน้าก็อาเมดยาซินกับไอมานฮุซินกองหน้าตัวเก่งเจอกันล่าสุดต้องย้อนไป 3 ปีก่อนนะครับในรายการนี้เลยครับเสมอกัน 0-0 ในรอบแบ่งกลุ่มแบบนี้นะครับคู่นี้ก่อนเกมตามหน้าเสือเขามองอิรักเหลื่อมนิดๆจริงๆอิรักก็มาชุดใหญ่นะครับโดยเฉพาะมีไอมานฮุซินแม้แต่ว่าฟอร์มบาเรนในเกมชนะซาอุดิอาระเบียก็เข้าตาครับพี่เจนมองว่ามีโอกาสออกเสมอนะครับเกมแบบนี้ซื้อ2มุมวัดใจบาเรนจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในคืนวันนี้นะครับให้เชียร์ทีมชาติบาเรนเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย